สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะ รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ โอเค หนึ่ง สอง สาม นะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวันนะครับ หรรษามหาสนุก ประจำในวันเสาร์ที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ แรม สิบสาม ค่ำเดือน เก้า ปีฉลู วันนี้นะครับ ก็ห้ามทำการมงคลใดๆ นะ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ ห้ามทำการมงคลในวันนี้นะ เพราะว่าเป็นวันอุบาทครับ <laughs> แหมเป็นวันอุบาทอะนะ เออ เพราะฉะนั้นในเหตุการณ์การบ้านการเมืองตามข่าวก็จะมีเกณฑ์การลงมติในวันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลงคะแนนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะ เออ มันก็แล้วแต่นะ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกนะ มันก็ขึ้นอยู่กับค่าของคนเนี่ยอยู่ที่ผลของงานนะครับ ไม่ได้มีอะไรที่สลับซับซ้อนมากมายนะ นอกจากจะหลอกตัวเองเป็นงั้นไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็พามานอกสถานที่นะ เออ ทิปนะ สภาเต้งเฮงอยู่นะ มาขอยาทันใจเขากินนะ เออ นะ ที่ตลกชอบเอาไปเล่นมุกกันนะ ขำๆนะ มุกในอดีตเยอะแยะไปหมดเลยนะ แต่เดี๋ยวนี้หามุก โอ้ย ลืมไปปวดท้อง เออแหมกล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยมันอักเสบอะนะ คนที่ใช้แรงยกของเนี่ยมันมันก็ต้องเกร็งใช่ไหมลมหน้าท้อง แต่ไม่รู้มันทีท่าไหนไม่รู้ตอนมันมันพลิกอ่ะ มันมันพลิกฟับมันเหมือนคน ถ้าคุณงองอแขนแล้วพับแขนอ่ะกล้ามเนื้อตรงท้องฟับมันมันอย่างนั้นเลยทีเดียวเลย ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกนะ มันก็ยังไม่รู้สึกไงมันยังไม่ระบม นะกลางคืนนอนเนี่ย นะอาจารย์ก็กินสมุนไพรบำรุงร่างกายธรรมดา นะคืนหนึ่งก็กินหลาย ชนิดนะ <laughs> ห้าหกตัว นะบางทีก็กินกระชายดำกินสมุนไพรนู่นนี่นั่นเม็ดสองเม็ด นะจัดตำรับของตัวเอง นะเออบางทีก็อย่างละเม็ดก็แล้วแต่ นะกลางคืนเนี่ยรู้เลยเอ๊ะ แหมท้องมันเกิดอะไรขึ้นมันกึกกักกึกกักกึกกัก เราก็บอกว่าคงเป็นลมละมั้งนะคงเป็นลม พอตื่นเช้ามาเท่านั้นแหละโอ้โห ความระบมมันขึ้นทันทีเลย นะเออปวดท้องนะคิดดูสิขนาดจามยังเจ็บ นะหัวเราะนิดนึงไม่ได้ก็เจ็บ ตอนนี้ก็เลยแบบต้องเขาเรียกแก้ช้ำในอะนะก็ต้องไปหา หาใบบัวบกมากินแก้ช้ำในท้องปวดท้อง นะก็ดีเริ่มดีขึ้นหน่อยนะเออเดี๋ยววันนี้ก่อนนอนก็กินอีก ทีนึงก็จะได้หายดีขึ้นนะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอโหวตนะ <laughs> ไม่ไว้วางใจผู้ชายลันลา นะเออนะหลอกตัวเองไปวันๆนะก็แค่เนี้ยแสดงความคิดเห็นแค่เนี้ย นะกลัวกระสุนตกนะจ๊ะ โอเค นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้มาพูดถึง ในเรื่องของความฝันกันก่อนสำหรับผู้ที่ฝันในแรมสิบสามค่ำ ความฝันในแรมสิบสามค่ำเนี่ย ความฝันจะเป็นจริงและเป็นผลดีเสมอ นะครับในเรื่องของความฝันต่างๆนะ มาถึงนุ่งผ้าชุดใหม่นะครับถ้าคุณมีเสื้อผ้าชุดใหม่อะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณจะเปลี่ยนในวันนี้เปลี่ยนดีไหม วันนี้ถ้าเปลี่ยนแล้วไม่ดีนะครับจะเกิดความเศร้าโศกเกิดโรครำคาญแล นะให้คุณใส่ชุดเก่าไปก่อนนะชุดใหม่ที่คุณซื้อมาใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันดูออกใหม่นะ เออก็ยังไม่ต้องควรไม่เปลี่ยนในวันนี้ สระหัวใหม่ในวันเสาร์ถือว่าดีตัดผมใหม่วันเสาร์ในวันนี้ก็ดี ตัดเล็บวันเสาร์เจ็บป่วยทาน้ำมันในวันเสาร์ก็ ถือว่า ดีด้วยเช่นกัน นะครับในดวงชะตา นะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ได้เพิ่งได้ทราบข่าวมานะครับว่า หลวงพ่อเสือเสือดำ นะครับเออท่านได้ ละสังขารมรณภาพนะโดยอาจารย์ทราบข่าวช้า นะใครเคยได้ยินเกียรติศักดิ์สมัยก่อนนะที่ขุนพันธ์เนี่ยนะได้ปราบเสือมันก็จะมีสามเสือ มีเสือใบเสือดำเสือมเหสวน รู้สึกว่าตอนนี้เสือมเหสวนน่าจะยังมีชีวิตอยู่ น่าจะยังมีอยู่นะเดี๋ยวต้องโทรไปเช็คกับเพื่อนอีกทีหนึ่ง นะแต่หลวงพ่อเสือดำเนี่ยนะเคยอาบน้ำมนต์ให้อาจารย์นะ หลายปีก่อน นะครับเออเสือดำหลวงพ่อก็อาบน้ำมนต์ให้อาจารย์นะเอออาจารย์ก็ ขออุทิศบุญนะให้ท่านไปสู่สุคติ นะครับสมัยก่อนเนี่ยขุนพันธ์เนี่ยก็ได้ปราบเสือ นะตามประวัติเนี่ยนะครับก็ปราบเสือดำเนี่ย ขุนพันธ์ให้เลือกเลย ก็ให้ก็ให้เลือกเลยว่า มึง จะตายหรือจะบวชเออขุนพันธ์ให้เลือกเสือเสือบะเสือนะ เสือดำเนี่ย นะหลวงพ่อเสือดำก็บอกว่า ขอบวชเออก็ให้บวชไป มาเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยขุนพันธ์เนี่ยก็มีฤทธิ์ ต่างคนต่างมีฤทธิ์เนี่ยถ้าสู้กันเนี่ยยังไงก็แพ้ขุนพันธ์แน่นอน นะก็เลยไปบวชนะจนถึงทุกวันนี้ นะครับนะก็ขอแสดงความเสียใจด้วย นะโอเคนะครับ โอเคอันนี้ เดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของการเสี่ยง เซียมซี ประจำวันกันก่อนเลยนะ เซียมซีประจำในวันนี้ นะได้ใบที่ เป็น ใบที่หกสิบหก นะครับโชคชะตาของท่านในช่วงนี้จะมีปัญหาอุปสรรค นะยากลำบากเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับท่านจะต้องมีจิตใจที่หนักแน่นมั่นคง นะมีความมุมานะอย่างแรงกล้าจึงจะสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ นะครับสิ่งที่คาดหวัง ในช่วงนี้ยากที่จะ สมหวังนะครับแต่ก็มีโอกาสที่ดีๆรอคอยท่านอยู่ ในเรื่องของความรักนะครับอาจจะมีปัญหาอุปสรรคขวากหนามเข้ามาต้องฝ่าฟันแต่สุดท้ายก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในด้านความรัก ในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ นะควรรอเวลาและเลือกจังหวะที่เหมาะสมในการดำเนินการต่างๆนะครับ ในเรื่องของ การสมัครงานยังไม่สามารถหางานทำได้นะ ในด้านของคะแนนสอบในวันนี้ก็ถือว่า ไม่ดี นะครับคุณจะต้องขยันขันแข็งให้มากยิ่งขึ้น ในดวงชะตาของคุณ นะครับแล้วก็ ในด้านของสุขภาพนะครับดวงด้านสุขภาพเนี่ยอาการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือโรคภัยต่างๆเนี่ยก็ยังมีโอกาสอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการรักษาต่างๆก็ต้องรักษาอย่างต่อเนื่อง นะเออเชื่อฟังคำพูดคำสั่งของหมอเขาไว้ดีสุด แล้วก็ให้พึงระวังโรคเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจไตและ เยื่อบุกระเพาะอาหารอักเสบ ด้วยเช่นกัน นะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วย นะในดวงชะตา นะครับโอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันเลย นะมาดูพูดถึงในเรื่องของสีสีที่ควรเว้นให้เว้นสีเขียว นะครับสีเขียวไม่ดีนะสีที่ดีประจำวันเนี่ยก็จะมี สีม่วงสีฟ้าสีแดงสีชมพูสีดำเป็นต้นสีที่ดีสุดก็คือสีฟ้าน้ำทะเลสีที่รองลงมาคือสีชมพูได้ อัญมณีก็คือเพชร นะครับเออเพชรนะประมาณนี้ แล้วก็ทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะในดวงชะตา นะครับโอเคเพราะฉะนั้น ตามวันเกิดเนี่ย นะคนที่ไม่ดีสุดก็คือคนที่เกิดในวันพุธกลางวัน คนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ย ดวงชะตาคุณต้องระมัดระวังความเสียหายในเรื่องของคำพูดความคิดไหวพริบปฏิภาณ ต่างๆในเรื่องของเอกสารก็ต้องระมัดระวังไว้มาก นะครับในวันนี้ในวันนี้นะอาจจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นต้องระวังนิดนึงรอบคอบนะครับ คนที่ดีสุดก็คือคนที่เกิดในวันศุกร์ วันนี้ในเรื่องของการเงินความรักดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรในดวงชะตาของคุณต่อมาคนที่เกิดในวัน อาทิตย์นะครับคุณจะมีความมั่นคงที่ดีในดวงชะตาน้ำหนักก็จะขึ้นด้วยนะแล้วก็จะมีรายได้เข้ามาด้วยในดวงชะตาของคุณ นะครับต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์คุณจะคิดถึงเรื่องราวของตัวเอง นะครับวันนี้คุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยนะจะต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางในการที่จะทำนู่นทำนี่ทำนั่น นะต่อมาคนที่เกิดในวัน อังคารคุณจะต้องการสนับสนุนช่วยเหลือที่ดีนะครับในดวงชะตาจากผู้หลักผู้ใหญ่คนเกิดในวันเสาร์คุณอาจจะคิดมาก มีความวิตกกังวลในหลายๆเรื่อง นะครับคนรอบข้างก็เอาปัญหาให้คุณคิดด้วยเช่นกันต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีดวงชะตาคุณเนี่ย นะครับในด้าน ของสุขภาพร่างกายโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องระมัดระวัง นะครับเกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารลำไส้สมองตับ และเกี่ยวข้องกับระบบการได้ยินได้ฟังด้วย นะในดวงชะตาคุณบางทีบางทีคุณคนเขาพูดมาคุณอาจจะไม่ได้ยิน หรือได้ยินไม่ชัด นะต้องระมัดระวังไว้นิดนึงหูอาจจะตึง นะครับต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีในระดับหนึ่งนะครับในดวงชะตานี้ ครบแล้วนะเพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหา หรืออุปสรรคอะไรมากมาย ในดวงชะตา นะครับ แหม หลายคนก็ชอบถามในเรื่องของเหตุการณ์บ้านการเมืองนะ สมมุติ นะ คือเอาง่ายๆอ่ะ ปีหกห้าเนี่ย ดวงชะตาดวงเมืองไทยปีหกห้าเนี่ยมันมีแน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เพราะฉะนั้นคำพยากรณ์ช่วงท้ายคลิปในปีหกสี่เนี่ยที่อาจารย์ได้ไปโพสต์ไว้ ที่อาจารย์ได้ทำอยู่ในคลิปดูดวงรายปีหกสี่อ่ะให้คุณไปดูเอา เดี๋ยวปีหกห้าอาจารย์จะเปิดเผยความลับ นะครับในคลิปปีหกห้าเพราะฉะนั้นคุณรอรับฟังได้เลยว่าความลับนี้คืออะไร จะส่งผลอย่างไรบ้าง นะครับอย่างละเอียดเลยในการพยากในการคำนวณต่างๆนะคุณจะได้รู้นะครับเออเพราะฉะนั้นถ้าในช่วงนี้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงสมมุตินะ ในปีนี้ถ้ามีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงสมมุติ มีก็มีไปแล้วแต่ นะปีหน้าก็มีอีกรอบหนึ่ง เท่ากับมีสองรอบ นะหรืออาจจะสามรอบ <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่คุณไม่เห็นเหรอนะข้าวยากหมากแพงเห็นไหมตั้งแต่หลังสงกรานต์มานะครับข้าวยากหมากแพงก็จริงๆปีหน้าก็เหมือนกันก็เหมือนกับปีนี้ จะเกิดอะไรเกิดเหตุอะไรก็อย่างนั้นนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปีหน้าหกห้าเนี่ยแนะนำให้ซื้อของแห้งเข้าไว้ ในเรื่องของข้าวสารก็ต้องเตรียมไว้ให้ดีให้มาก นะครับซื้อข้าวสารเก็บไว้ดีที่สุดนะครับหมายถึงเมื่อยามศึกสงครามเกิดขึ้นสมมุตินะถ้าเมื่อยามศึกสงครามเกิดขึ้นเนี่ยข้าวสารเนี่ยหายากที่สุด ราคาดีที่สุด นะเพราะฉะนั้นเก็บข้าวสารไว้ก่อนเป็นการดี ในเรื่องของกับข้าวต่างๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปหาไปหาข้างหน้าเอา หากบหาเขียดกินเอานะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้น มาพูดถึงตามลัคนาราศี กันอย่างรวดเร็วเลยนะ มาเริ่มต้นที่ชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษในเรื่องของงานของคุณในวันนี้นะครับก็ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีลูกน้องบริวารช่วยเหลือในเรื่องของกิจการการงานเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่ให้เรามารู้เราเรามาระวังในเรื่องของความขัดแย้ง นะครับในดวงชะตาของคุณในด้านของการเงินยังมีเกณฑ์การรายจ่ายต่อเนื่อง เพื่อนฝูงไม่ค่อยดีสหัชชะเป็นอริ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ <laughs> แหม วันนี้ก็อย่างที่บอกมีการโหวตใช่ไหม ดวงเมือง สหัชชะเป็นอริ ไม่รู้เหมือนกันใครจะเป็นศัตรูใคร <laughs> นี่มันไม่รู้นะว่ากลัวกระสุนตกนะเออพูดมากไปนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักของคุณ ในวันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าเท่าไหร่ในดวงชะตาไม่ควรเสี่ยงโชค นะครับต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภชาวราศีพฤษภเนี่ยในดวงชะตาของคุณ นะครับตามดวงเนี่ยกรรมะกลุ่มรักงานดีในวันนี้ นะก็ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรในดวงชะตาของคุณมากมายนะ นะในด้านของการเงินในวันนี้ก็ถือว่ามีรายจ่ายเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่จะมีปัญหากับบริวาร นะครับในดวงชะตาของคุณ นะส่วนในเรื่องของ ความรักในวันนี้ถ้าคุณมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งวันนี้สามารถปรับความเข้าใจกันได้นะครับต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน ชาวราศีเมถุนดวงชะตาของคุณเนี่ยในด้านของการงาน ถือว่าในเรื่องงานเนี่ยมันเป็น เหมือนกับการเดินทางระยะยาว นะครับงานมีบ้างไม่มีบ้างบางทีก็นึกจะมาก็มาในเรื่องของงานของคุณนะอาจจะไม่ค่อยจะเต็มที่สักเท่าไหร่ในด้านของการเงินการทองเนี่ยนะครับในวันนี้ก็ถือว่าต้องขยันในการหาเงิน ถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะในดวงชะตาของคุณ ส่วนในเรื่องของความรักให้ระวังคนรักคู่ครองเจ็บป่วยไม่สบาย ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎชาวราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาของคุณในด้านของการงานเนี่ยอังคารอยู่ภพการเงิน คุณจะได้เงินจากงานได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีในด้านของการเงินก็ยังมั่นคงอยู่ นะครับส่วนในเรื่องของความรักก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคอยรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันในดวงชะตาของคุณ นะแต่ก็ต้องระมัดระวังการเดินทางเพื่อนฝูงแล้วก็ในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ราศีสิงห์ดวงชะตาคุณในวันนี้เงินเข้า ขอแสดงความดีใจด้วย นะในดวงชะตาคุณเป็นคนที่ มีปากกับใจตรงกันในดวงชะตานะครับให้ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องของการวิวาทะ ต่างๆในด้านของการเงินวันนี้จ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ในดวงชะตาของคุณ ในด้านของการงานก็จะมีงานเข้ามาในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไร อย่างที่บอกงานชิ้นเล็กๆดีชิ้นใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กันชาวราศีกันเนี่ยวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ให้ระมัดระวังนิดนึง นะ ถ้าคุณโหวต <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> กลัวกระสุนตก เออเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้น ต้องระวังให้มาก นะครับในดวงชะตาของคุณในด้านของการเงินของคุณในวันนี้ก็ถือว่าจะมีโชคลาภเข้ามาในระดับหนึ่ง นะในเรื่องของคู่สัญญาเจรจาตกลงต่างๆก็จะมีปัญหาอุปสรรค ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะครับต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลเนี่ย ดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงาน วันนี้ก็ต้องเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความสามารถเฉพาะทาง นะในดวงชะตาคุณในด้านของการเงิน ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือที่ดีนะครับส่วนในเรื่องของความรักวันนี้ก็ถือว่าดีนะไม่ได้มีปัญหาอะไร ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิกชาวราศีพิจิกเนี่ยในดวงชะตาของคุณ นะครับดาวการงานวันนี้ก็ถือว่ามั่นคงดี นะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของงานแต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของการโต้เถียงกันด้วยในเรื่องของงาน นะครับโชคลาภในวันนี้ก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างอาจจะได้ไม่ค่อยเต็มไม่เต็มหน่วยสักเท่าไหร่ส่วนในด้านของการเงินก็ถือว่าเขาจะมีรายได้เข้ามาในระดับหนึ่ง ต่อมาชาวลัคนาราศีธนูดวงชะตาคุณในวันนี้ในด้านของการเงินก็ถือว่าได้เงิน การงานต้องรอบคอบและระมัดระวังให้มากอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้น นะครับในดวงชะตาของคุณต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ราศีมังกรเนี่ยดวงชะตาของคุณในวันนี้การงานของคุณก็ ดีในระดับหนึ่งไม่ได้เต็มที่อะไรมากมาย นะครับเพราะโดยโดยตำแหน่งของดาวมันเป็นนิจอยู่ยังไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นงานเล็กๆถือว่าดี นะครับแต่ให้เรามาระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสีชื่อเสียงหรือเครดิตอาจจะเสีย ในด้านของการเงินทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่าน นะต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการเงินก็จะมีรายได้ผลประโยชน์เข้ามาที่ดีในระดับหนึ่ง นะครับความเสียหายต่างๆก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับคุณมากมายนัก นะแต่ถ้าคุณทำอาชีพเกี่ยวข้องกับการเป็นนายหน้าขายที่ดินต่างๆจะประสบผลความสำเร็จ นะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีนชาวราศีมีนดวงวันนี้ให้ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายการเดินทาง นะก็อาจจะเกิดอุปสรรค นะครับในด้านของการเงินก็ยังมีรายจ่ายอย่างต่อเนื่อง นะความรักของคุณในวันนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน นะครับ โอเคอันนี้ครบแล้วสิบสองราศีนะ เดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมว่าดวงชะตาในวันนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชุบใบที่หนึ่งนะครับ อืม ชุบใบที่สอง นะ ปั๊บใบที่สาม โอเคให้เวลาสิบวิเริ่มเช็คโงซาสี่โงฉีกป่วยก็จับสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟ้า คุณได้ The Devil นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของอบายมุขต่างๆนี่ก็ต้องเบาๆหน่อย นะแต่ถ้าคุณทำงานเกี่ยวข้องกับผับเธคบ่อนบาร์หรือ สินค้าฟุ่มเฟือยต่างๆถือว่าดีนะครับในด้านของการเงินเนี่ยผลกำไรอาจจะน้อยแต่ก็ได้เรื่อยๆก็ถือว่าดี ในเรื่องของความรักคุณอาจจะมีความหลงไหลในเรื่องของความรักอาจจะมีแรงดึงดูดระหว่างกันนะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สองที่คุณได้ฟัก หนึ่งเหรียญเพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณในวันนี้มีโอกาสได้เงินก้อน นะครับจะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละคน นะเพราะฉะนั้นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ถือว่าดีการเงินดีด้วยจะมีโชคลาภลอยเข้ามาส่วนในเรื่องของความรักก็จะมีความพึงพอใจซึ่งกันและกัน มีความมั่นคง นะครับต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ฟ้า อัศวินถือถ้วยนะ เออเพราะฉะนั้นดวงคุณในเรื่องของการงานดีอยู่แล้ว นะมีคนเชื่อถือในเครดิตงานของคุณการเงินก็จะมีรายได้เข้ามาส่วนความรักคุณจะมีเสน่ห์นะครับแล้วก็จะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของความรักด้วยเช่นกัน โอเคอันนี้คือคำทำนายโดยรวมนะครับทั้งสิบสองราศีถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ